มนุษย์ปุถุชนโดยทั่วไปแล้วหรือโดยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่กลัวความตายทั้งนั้นครับ
การที่เราใช้ชีวิตแบบเป็นคนดี จะช่วยให้เรามีความกลัวตายน้อยกว่าคนที่เป็นคนชั่วหรือเปล่าคะ
แต่การที่จะกลายเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งยอมรับความตายได้มันเป็นงานที่ยาก
เมื่อความตายมีความหมายมากกว่าที่เราคิด ShareSouls พื้นที่ปลอดภัยสำหรับความตาย สวัสดีค่ะ วันนี้ชาโซอยากจะมาชวนทุกคนพูดคุยกันในเรื่องของความกลัวค่ะ เรื่องความกลัวที่เราจะมาชวนคุยในวันนี้ เป็นความกลัวที่เราเชื่อว่าทุกคนมีร่วมกันค่ะ ก็คือเรื่องของความกลัวตายนั่นเองค่ะสำหรับบิ๊กคิดว่าตัวเองเป็นคนกลัวตายไหมคะ
กลัวตายครับผมกลัวมากด้วยแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกแต่ว่ามนุษย์ปุถุชนโดยทั่วไปแล้วหรือโดยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่กลัวความตายทั้งนั้นครับ
อืมเพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็ถ้าถามว่ากลัวตายไหมก็ตอบได้เลยค่ะว่ากลัวค่ะ <laughs> ตอบอย่างชัดเจนเลย แต่ว่าเราก็จะเคยได้ยินเนาะที่แบบมีหลายคนอาจจะพูดว่าไม่กลัวตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาถึงจุดนี้คือไม่กลัวความตายแล้ว คิดว่ายังไงคะ
จริงๆก็มีหลายคนนะที่พูดว่าฉันไม่กลัวหรอกนะความตายหรือไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับความตายแต่คำถามคือคนที่พูดแบบนั้นอ่ะเขามองรูปแบบการเผชิญหน้ากับความตายในรูปแบบไหนคือลองนึกภาพว่าเมื่อความตายเผชิญหน้าเข้าหาคุณจริงๆลองนึกภาพตอนแผ่นดินไหวก็ได้อย่างตอนที่ผมอยู่อ่ะตอนที่แผ่นดินไหวผมอยู่ในงานที่กำลังพูดคุยเรื่องการปรับจิตใจเพื่อไม่กลัวความตายแต่เมื่อเกิดแผ่นดินไหวทุกคนก็แห่กันออกจากอาคารกันหมด
อืม อ่า อืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาคนที่พูดว่าไม่กลัวความตายนะครับส่วนใหญ่เขากำลังพูดถึงรูปแบบการจากไปอย่างสงบหรือรูปแบบที่ดีที่สุดของการตายแล้วเราบอกว่าเราไม่กลัวสิ่งนั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วความตายมีหลายรูปแบบคุณอาจจะอดตายเจ็บป่วยทุกข์ทรมานจนตายหรือแม้กระทั่งว่าสูญเสียคนที่คุณรักแล้วคุณทำใจไม่ได้แล้วก็เจ็บปวดจนเจียนตายคุณกล้าพูดว่าคุณไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดหรือเปล่า
อืม อืมพูดง่ายๆก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะมีสิทธิ์เลือกว่าเราจะตายแบบไหนอ่าในมุมมองของคนที่ไม่กลัวตายอาจจะจินตนาการถึงความตายที่เป็นรูปแบบที่ดีที่สุดอ่าเขาก็เลยอาจจะเกิดความรู้สึกไม่กลัวแต่โดยธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยเรามักจะมีสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองจากภัยอันตรายอยู่แล้วแล้วมันก็มักจะเกิดความกลัวตามมาด้วยอย่างเช่นเวลาที่เราจับของร้อนจะมีปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ในการที่เราแบบจึ๊บดึงมือออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วในเรื่องของความกลัวตายเนี่ยมันมีทฤษฎีมารองรับไหมคะว่าทำไมมนุษย์เราทั่วไปเนี่ยเราถึงกลัวความตายกันนะ
ครับเพราะจริงๆแล้วความตายการหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับความตายเป็นสัญชาตญาณโดยทั่วไปอยู่แล้วไม่ใช่แค่ของมนุษย์แต่เป็นของสิ่งมีชีวิตโดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกันมีสัญชาตญาณในการหลีกเลี่ยงความตายอยู่แล้วแต่กับมนุษย์น่าสนใจครับเนื่องจากมนุษย์มีระดับสติปัญญาที่สูงกว่าสัตว์โดยทั่วไปดังนั้นการหลีกเลี่ยงความตายของมนุษย์ไม่ใช่เพียงแค่เอาตนเองไปหลีกออกจากสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชีวิตแต่รวมถึงหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงหรือคิดถึงด้วยซึ่งความกลัวเหล่านี้ก็กลายเป็น
อืม
วัฒนธรรมกลายเป็น culture อย่างหนึ่ง อย่างเช่นคุณมิ้นอาจจะเคยได้ยินว่าผู้ใหญ่พูดว่าห้ามชี้โลงศพนะเป็นลางไม่ดีอะไรทำนองนี้ครับ
อ๋อใช่ๆอันนี้ก็เราน่าจะเคยได้ยินกันบ่อยมากๆเลยเวลาที่เฮ้ยถ้าฉันจะแบบมีงานศพของตัวเองฉันอยากได้งานศพแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดว่าไปพูดคุยเรื่องนี้กับคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะถูกตำหนิกลับมาได้ว่าอย่าพูดสิอย่าไปพูดว่าจะตายสิอย่าพูดถึงงานศพสิอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
ครับอ่าจริงๆต้องทำความเข้าใจร่วมกันก่อนว่ามนุษย์เราโดยทั่วไปแล้วปุถุชนในฐานะมนุษย์ผู้หนึ่งมีความกลัวตายแต่เป้าหมายของเราไม่ใช่การกลายเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งไม่กลัวต่อความตาย
อ่า
และการเป้าหมายที่เราจะไปถึงคือการยอมรับความตาย
อืม
ครับซึ่งมันมีการศึกษาอะไรนะมีการวิจัยค้นพบว่ามนุษย์ผู้ซึ่งสามารถยอมรับความตายได้จะมีความสุขมากกว่ามนุษย์ผู้ซึ่งกลัวหรือวิตกกังวลต่อความตายโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ครับ ซึ่งในความหมายของคำว่ายอมรับความตายไม่ได้หมายความว่าไม่กลัวตายหรือไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่อยากจะตาย แต่หมายความว่าเป็นผู้ที่สามารถเตรียมจิตใจรวมถึงสามารถจัดการสภาพแวดล้อมเพื่อให้ในวันที่ตนเองจากไปสามารถจากไปได้ด้วยความรู้สึกว่ามีคุณค่าและเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ครับ
อืมพูดง่ายๆก็คือการที่เราจะจัดการกับความกลัวตายเนี่ยหนึ่งในวิธีการจัดการกับมันก็คือการเผชิญหน้ากับมันกับการที่เราพยายามทำความเข้าใจมันถูกต้องไหมคะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะเกิดความรู้สึกกลัวน้อยลงแล้วก็จะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเอฟเฟกต์ต่อชีวิตน้อยลงไปด้วยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับคำถามก็คือว่าโอเคแหละมีงานวิจัยค้นพบว่าการที่เราตระหนักรู้ในเรื่องของความตายเนาะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น
อืม
คำถามที่สำคัญก็คือแต่การที่จะกลายเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งยอมรับความตายได้มันเป็นงานที่ยาก
อืม
ครับมันไม่ได้สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้ในเวลาสั้นๆดังนั้นอ่ะนี่เป็นการเดินทางที่ยากลำบากและยาวนานผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าหรือเปล่ามันเป็นเพียงความสุขเล็กๆน้อยๆหรือเปล่าที่อาจจะไม่คุ้มค่าหรือเปล่ากับความพยายามในการ ได้มาซึ่งจิตใจที่พร้อมรับสำหรับความตายอันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่หลายๆคนที่บอกว่าฉันเป็นผู้ซึ่งไม่กลัวตายหรือฉันเป็นผู้ซึ่งกลัวความตายอาจจะถามครับว่าฉันควรจะก้าวไปเป็นผู้ยอมรับความตายได้หรือเปล่า
อืม อืมอันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันนะคะ ถ้าเป็นในส่วนตัวคิดว่าคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วความตายมันเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเผชิญ ไม่ว่าจะเผชิญด้วยตัวเองหรือไม่ว่าจะเผชิญกับการสูญเสียคนรอบข้าง ซึ่งมันคงไม่ใช่ครั้งเดียวในชีวิตพอพูดถึงความตายทุกคนชอบคิดว่าฉันก็เจอสิ่งนี้แค่ครั้งเดียวในชีวิตแหละถูกต้องไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราต้องเผชิญหน้ากับความตายอาจจะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวบางครั้งการสูญเสียก็ถือเป็นหนึ่งในการเผชิญหน้ากับความตายแล้วเราต้องเจอมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยแล้วมันถือเป็นความเจ็บปวดที่ค่อนข้างจะสาหัสประมาณหนึ่งบางคนอาจจะคิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกฉันก็มีคนที่รักอยู่ไม่กี่คนแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเจ็บปวดกับการสูญเสียใครบางคนที่เราอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้สลักสำคัญเท่าไหร่ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นทุกวันเนี้ยเราเชื่อว่ามีหลายคนเลยที่สูญเสียน้องหมาน้องแมว แล้วแบบเจ็บจึกอะเจ็บจนแบบบางคนเป็นซึมเศร้าบางคนต้องไปพบจิตแพทย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าในเรื่องของความตายเนี่ยเราต้องเผชิญเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งเดียวและไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งอาจจะมากกว่านั้นและความเจ็บปวดที่เราต้องรับอะมันอาจที่จะเจ็บมากกว่าที่เราจะจินตนาการออกดังนั้นเลยเลยมองว่าการที่เราหันมาเผชิญหน้าเข้าใจในเรื่องของความตายและพยายามที่จะเรียนรู้มันเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆต่อการที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขแล้วก็การที่เราจะสามารถช่วยหลีกเลี่ยงความทุกข์ที่แสนสาหัสจากธรรมชาติของชีวิตได้ดีค่ะ
โอ้มุมมองของคุณมิ้นยอดเยี่ยมมากๆครับอันนี้จริงมากๆเลยครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะมองว่าฉันเป็นเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะเผชิญกับความตายและจะเผชิญเพียงครั้งเดียวแต่ในความเป็นจริงอย่างที่คุณมิ้นพูดครับเราอาจจะเผชิญสิ่งนี้หลายๆครั้งซ้ำๆโดยที่เราด้วยความเป็นผู้ประมาทเลินเล่อไม่ได้เตรียมใจที่จะเผชิญกับสิ่งนี้และเมื่อเผชิญกับมันอาจจะกลายเป็นผู้แตกสลายจิตใจสูญสลายจนไม่อาจจะกลับมาได้ดังนั้นการที่เตรียมตัวการยอมรับสิ่งนี้ตั้งแต่เนิ่นๆจะสามารถปกป้องเราในวันที่เราไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าเราจะเผชิญกับสิ่งนี้ยังไงหรือความเจ็บปวดของเราจะมากมายสักแค่ไหน
อืม อืม อืมทีนี้เนี่ยในเรื่องของการพยายามทำความเข้าใจกับความตายมันก็อาจจะแบ่งเป็นสอง part เนาะใน part ที่หนึ่งอาจจะเป็นการพยายามเข้าใจเมื่อตัวเองต้องเผชิญความตายกับใน part ที่สองอาจจะเป็นการพยายามทำความเข้าใจเมื่อเราจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับการสูญเสียคนที่สำคัญจากความตายนะคะก็ถ้าอย่างนั้นเรามาลองพูดคุยกันในประเด็นแรกก่อนค่ะว่าในการที่เราจะช่วยทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความรู้สึกเข้าใจและกลัวความตายให้น้อยที่สุดมิ้นจะพยายามไม่พูดว่าเราจะไม่กลัวตายเนาะเพราะในความเป็นจริงแล้วอะอย่างที่คุณบิ๊กพูดไปเมื่อตอนต้นรายการเลยว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อยู่ละอะเพราะฉะนั้นเราไม่ไปฝืนธรรมชาติดีกว่าแต่เราจะทำยังไงให้ตัวเรามีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งนี้ไปได้ ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะในมุมนี้เนี่ยมิ้นกำลังคิดว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบเป็นคนดีจะช่วยให้เรามีความกลัวตายน้อยกว่าคนที่เป็นคนชั่วหรือเปล่าคะบิ๊กคิดเห็นยังไงกับจุดนี้
มุมมองนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าถ้าจากงานวิจัยเนาะมันสรุปออกมาได้ว่าการที่เราเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งตั้งมั่นอยู่ในความดีมีคุณธรรมและศีลธรรมซึ่งศีลธรรมตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นศีลธรรมที่เบสออนศาสนาด้วยนะครับไม่จำเป็นต้องยึดโยงกับค่านิยมทางสังคมหรือค่านิยมทางศาสนาเพียงแต่เป็นความดีหรือศีลธรรมที่ตนเองตระหนักรู้และยอมรับว่าสิ่งนี้คือความดีคือคุณค่า ผู้ใดที่ใช้ชีวิตได้โดยยึดหลักศีลธรรมข้อนี้จะมีความสุขและสามารถยอมรับกับความตายได้มากกว่ามนุษย์ผู้ซึ่งเป็นผู้ที่อาจจะเห็นแก่ตัวหรืออาจจะรู้สึกว่าตนเองไร้ค่าหรืออาจจะรู้สึกว่าตนเองไม่มีศีลธรรมคนเหล่านี้จะมีความเจ็บปวดมากกว่าทนทุกข์ทรมานไม่ใช่กับความตายแต่กับการคิดเรื่องความตายมากกว่าและในขณะที่เราอาจจะเป็นผมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นมนุษย์ผู้ซึ่งไม่ได้สมบูรณ์ดีเลิศเลยมีรักโลภโกรธหลงมีกิเลสต่างๆเมื่อเราคิดเรื่องความตายเราอาจจะรู้สึกกังวลมากกว่า
อืม
อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราต้องเจอกับโลกหลังความตายเท่านั้นด้วย แต่รวมถึงว่าอาจจะคิดว่าฉันยังใช้ชีวิตได้ไม่ดีพอหรือเปล่า สิ่งนี้แหละครับ ก็จะทำให้ผู้ที่ใช้ชีวิตมาอย่างดีจะกลัวความตายน้อยกว่าผู้ซึ่งใช้ชีวิตที่อาจจะรู้สึกว่าตนเองบกพร่องอยู่บ้าง
อืมถ้าอย่างนั้นอันนี้ไม่ได้ชี้พงให้กระรอกนะคะ แต่ว่าลองคิดในอีกมุมหนึ่งว่าถ้าอย่างนั้นเราโกงได้ไหม โกงในที่นี้คือหมายถึงว่าเราก็สะกดจิตตัวเองเลย คือโอเคเราอาจจะไม่ได้เป็นคนดีมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะตายสมมติเรารู้ตัวเราป่วยระยะสุดท้าย แล้วก็สะกดจิตตัวเองเลยว่าอ๋อไม่ฉันเป็นคนดี ฉันทำในสิ่งที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ เราอาจจะแบบเออก็มันเป็นทริคอะเนาะว่าในช่วงก่อนที่เราจะตาย ถ้าเกิดว่าเรายอมรับมันได้มาก เราก็จะจากไปอย่างสงบมากกว่า เราหลอกตัวเองได้ไหมว่าฉันยอมรับได้ ฉันเป็นคนดีแล้ว ฉันใช้ชีวิตมาดีแล้ว
ก็ถ้าสามารถหลอกตัวเองได้ขนาดนี้จริงๆก็อาจจะทำได้นะครับ แต่มันก็จะมีคนพูดใช่ไหมล่ะครับว่าหลอกคนอื่นอ่ะไม่ได้ยาก หลอกตัวเองยากที่สุด ในเมื่อคุณเป็นผู้รู้อยู่แก่ใจว่าชีวิตของคุณไม่ได้ดีขนาดที่คุณพยายามจะหลอกตัวเองเลย คุณรู้สึกว่าตนเองไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างดีจนคุณต้องพยายามหลอกตัวเองเสียด้วยซ้ำ ทำไมคุณถึงจะคิดว่าตัวเองหลอกตัวเองได้จะหลอกตัวเองได้สำเร็จล่ะ ในเมื่อตัวคุณเองยังต้องใช้คำคำนี้เลย
อ่าอ่ะก็คือพูดง่ายๆก็ถ้าให้สรุปเนาะอย่างที่คุยกันเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าในช่วงเวลาสุดท้ายที่เราต้องเผชิญหน้ากับความตายอ่ะสิ่งสำคัญมากที่สุดคือการที่มุมมองที่เราได้มองตัวเองในวาระสุดท้ายซึ่งตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นมุมมองที่เกิดขึ้นในเชิงจิตใต้สำนึกหรือในเชิงของสัญชาตญาณพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าในตลอดช่วงชีวิตของคุณเนี่ยคุณใช้ชีวิตมาไม่ดีอาจจะเป็นคนไม่ดีหรืออาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองชอบแน่นอนในช่วงเวลาสุดท้ายอ่ะสัญชาตญาณหรือจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะมันก็จะรับรู้ความเป็นจริงข้อนั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาสุดท้ายแล้วคุณนึกย้อนกลับไปแล้วตลอดช่วงชีวิตของคุณคุณมั่นใจว่าคุณใช้ชีวิตมาได้ดีแล้วเป็นชีวิตที่คุ้มค่าเป็นชีวิตที่ตัวคุณอ่ะชอบแล้วอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะตรงนั้นอ่ะจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะมันก็จะไม่หลอกคุณมันก็จะบอกคุณว่าโอเคคุณสามารถจากไปได้อย่างดีแล้วนะเพราะว่าคุณรักชีวิตของคุณแล้วคุณพึงพอใจกับมันแล้วคุณชอบมันแล้วคุณเป็นคนที่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถจากไปอย่างสงบมากยิ่งขึ้นถูกต้องไหมคะ
ครับ ถูกต้องที่สุดครับ
แล้วในมุมที่สองล่ะคะในมุมของการจัดการเรื่องของความตายที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียในการสูญเสียคนที่เรารักถ้าเป็นในกรณีที่เราต้องสูญเสียแล้วเรายังไม่ได้จัดการอะไรลำพังแค่การสูญเสียก็โศกเศร้ามากพออยู่แล้วนี่ยังต้องมาจัดการเรื่องต่างๆทั้งงานศพทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ายังไงดีคะ
จริงๆอ่ะในก้อนอ่ะถ้าพูดกันตามหลักการอ่ะมันยากเสียยิ่งกว่าการจัดการความตายของตนเองเสียอีก เพราะการจัดการต่อความรู้สึกต่อความตายของตัวเองเป็นการจัดการกับความรู้สึกภายใน แต่ด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะ
อืม
การที่เรากล้ายกเรื่องนี้ ออกมาพูดในสังคมที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดเนี่ย อาจต้องอาศัยความกล้าเป็นอย่างมาก แต่ว่า อ่าในการมีการวิจัยครับว่ากลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์ร่วมกันและรักกันที่สามารถเปิดอกคุยเรื่องความตายได้อย่างเป็นส่วนหนึ่งของบทสนทนาและสามารถยอมรับความตายร่วมกันได้ว่าการจากไปเป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดจบหนึ่งของธรรมชาติ สามารถจัดการกับความรู้สึกได้ดีกว่าเมื่อคนที่เขารักจากไปจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการความรู้สึกเจ็บปวดที่น้อยกว่าหรือความรู้สึก เต็มอิ่มมากกว่าหลังจากนั้นก็คือสามารถ recover ตัวเองและมีความสุขกับความทรงจำได้มากกว่าครับ
อืมพูดง่ายๆก็คือในการจัดการตรงนี้เนี่ยเราคิดว่าครอบครัวเนี่ยควรมานั่งพูดคุยกันอ่าทั้งตัวคนที่อาจจะคิดวางแผนแล้วว่าโอเคเราใกล้เข้าใกล้ความตายแล้วกับในมุมของครอบครัวคนอื่นๆที่รู้แล้วว่าโอเคความสูญเสียที่กำลังจะต้องเผชิญเนี่ยมันเริ่มใกล้เข้ามาละตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามันควรก่อให้เกิดการพูดคุยร่วมกันว่าหลังจากนั้นจะเอายังไงดีไม่ใช่การหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องของความตายเพราะกลัวว่าความตายจะมาถึงเราเร็วขึ้นถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับซึ่งตรงเนี้ยการสร้างพื้นที่ปลอดภัยอ่ะถ้าไม่สามารถทำเองกันในครอบครัวได้สามารถให้นักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์เข้ามาช่วยได้ครับซึ่งเขาก็จะมีกระบวนการหรือมีเครื่องมือที่ทำให้คนในครอบครัวรู้สึก กำลังอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและสามารถเปิดใจได้มากขึ้นและด้วยกระบวนการแบบนี้เมื่อทุกคนได้เปิดใจมากขึ้นจะทุกคนในครอบครัวจะสามารถรับรู้ได้และเข้าอกเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งได้มากขึ้นครับแล้วเมื่อครอบครัวเหล่านี้หรือกลุ่มผู้ที่มีความสัมพันธ์ร่วมกันต้องเผชิญหน้ากับช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตจริงๆจะสามารถทำใจร่วมมือทำใจร่วมกันและจากไปได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
อืมดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองว่าในแง่มุมของการจัดการเนี่ยนอกจากในเรื่องของความรู้สึกที่มาเคลียร์กันแล้วเนี่ยอาจจะมีมุมอื่นๆอีกไหมคะในมุมของแบบทรัพย์สินความทรงจำต่างๆคิดว่ายังไงคะ
ครับจริงๆเรื่องนี้น่าสนใจมากครับคือนอกเหนือจากอ่ารูปแบบการจัดการหลังจากที่จากไปหรือการเตรียมใจใช่ไหมจริงๆเรื่องของทรัพย์สินนี่ก็สำคัญหลายๆคนอ่ะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าฉันแบ่งทรัพย์สินตั้งแต่ก่อนที่ฉันจากไปเดี๋ยวลูกหลานจะทะเลาะกันหรือเปล่าแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลยครับมีผลการวิจัยบอกว่าผู้ที่อ่ามีพินัยกรรมจัดการพินัยกรรมได้แล้วก็มีการแจกแจงทรัพย์สินอย่างชัดเจนและครบถ้วนและประกาศให้รู้โดยทั่วกัน
อืม
ก่อนที่คู่นั้นจะจากไป ลูกหลานหรือผู้ที่ยังเหลืออยู่ครับจะมีการทะเลาะกันหรือมีความขัดแย้งกันเพราะทรัพย์สินชิ้นนั้นน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะมิ้นจะกลับไปที่บ้านนะคะแล้วก็บอกคุณพ่อเลยนะคะว่าให้เขียนพินัยกรรมยกทุกอย่างให้ดิฉันเลย
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นค่ะอ่าค่ะแล้วในอีกเรื่องนึงในเรื่องของความทรงจำทีเนี้ยอ่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าการสูญเสียเนี่ยที่มันเจ็บปวดอ่ะเป็นเพราะว่า การจากลาตรงเนี้ยมันจากลาเหมือนแบบคัดฉับอะเหมือนกับเป็นการแบบตัดฉับอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าพอจากไปแล้วอยู่ดีๆ คนที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คนที่เคยมีเรื่องราวร่วมกันทุกวัน คนคนนั้นก็หายไปจากชีวิตเราอ่าตรงเนี้ยเรามีมุมมองไหนไหมคะว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถหลงเหลือความทรงจำที่ดีที่สำคัญเอาไว้ให้กับคนที่ยังอยู่ เพื่อให้อย่างน้อยในวันที่เราไม่อยู่แล้วอ่ะเขาสามารถระลึกถึงเราเพื่อคลายความเศร้าจากการสูญเสียได้
ครับจริงๆในเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ต่างชาติละกันให้ความสำคัญมากขึ้นหรือในไปทั้งในสังคมไทยปัจจุบันก็ให้ความสำคัญมากขึ้นซึ่งก็จะเกิดเป็นกระบวนการต่างๆมากมายวันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างหนึ่งกระบวนการที่ได้รับความนิยมครับคือการร่วมกันเก็บความทรงจำ
ค่ะ อืม
ก็คือการที่เริ่มจากการที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยเพื่อพูดคุยเรื่องความตายไม่ใช่แค่เพียงในเรื่องของจิตใจหรือรูปแบบกระบวนการการจัดการร่างเท่านั้นแต่รวมถึงการคุยกันว่าความทรงจำใดบ้างที่เราจะเก็บไว้ร่วมกันหลังจากที่เราจากไปหรือใครสักคนหนึ่งจากไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือรูปภาพหรือสิ่งของหรือแม้กระทั่งการพูดคุยกันว่าเราจะจัดการกับสิ่งของที่หลงเหลืออยู่ในรูปแบบใดบ้าง
อืม
การพูดคุยกันแบบนี้ตั้งแต่นั้นด้วยนะครับเมื่อความสูญเสียนั้นมาถึงจริงๆเราจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นการตัดฉับแต่เราจะเกิดความรู้สึกว่ามันเป็นรอยต่อที่มีแผนการรองรับไว้แล้ว
อืม อืม
ในเรื่องการจิตใจผู้ที่ยังอยู่ก็จะสามารถจัดการจิตใจได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นในช่วงนั้นช่วงที่ต้องเผชิญหรือแม้กระทั่งว่าช่วงที่หลังจากนั้นในช่วงที่จิตใจกำลังแตกสลายและเผชิญกับความเศร้าโศกอันประมาณมิได้
อืม
ก็ยังจะสามารถรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้กระทำตรงนั้นเป็นไปตามเจตจำนงของผู้ที่จากไปแล้ว
อืม
อย่างดีที่สุดแล้ว
อืม ก็ตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ว่าจริงๆไม่ใช่แค่ฝรั่งนะ เดี๋ยวนี้เอเชียก็เริ่มให้ความสำคัญแล้ว อย่างเกาหลีอ่ะก็จะมีซีรีส์เยอะมากแบบว่า Move to Heaven เคยดูไหมคะ ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการสิ่งของของคนที่จากไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากให้คนไทยอะค่ะลองหันมาให้ความสำคัญในเรื่องของความทรงจำในเรื่องของเรื่องราวดูบ้าง เพราะว่ามันช่วยได้จริงๆในเวลาที่เราต้องเผชิญหน้ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากความตาย แล้วก็ตัวเนี้ยอย่างน้อยมันยังหลงเหลือร่องรอยหลงเหลืออะไรสักอย่างให้เราได้คิดถึงคนที่จากไป แล้วก็ทำให้เราไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่าคนที่เคยเป็นคนสำคัญในชีวิตของเราอ่ะเขาได้ถูกแบบความตายพรากออกไปจากโลกนี้ไม่ได้พรากออกไปจากเราซะโดยสมบูรณ์ซะขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของความกลัวตายเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณกลัวตายไม่ต้องตกใจไปนะคะ คุณเป็นคนปกติค่ะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนก็จะต้องมีปฏิกิริยาในการปกป้องตัวเอง และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของความกลัวตายนั่นเอง แต่เราสามารถที่จะจัดการกับความกลัวตาย ให้มันสามารถลดน้อยลงไปได้ หรือสามารถที่จะผ่านมันไปได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ผ่านการทำความเข้าใจ และการใช้ชีวิตในทุกวันในแบบที่เราพึงพอใจ และไม่เดือดร้อนคนอื่นค่ะ เพราะอย่างน้อยในช่วงเวลาสุดท้ายที่เราจะต้องจากโลกนี้ไป เราได้มองย้อนในชีวิตของเรา และได้รู้สึกว่าชีวิตนี้ของเราเราได้ใช้อย่างมีคุณค่ามากที่สุดแล้ว และนอกจากนี้นะคะ ในอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดการสำหรับคนที่จะต้องยังมีชีวิตอยู่ต่อไป นะคะ ก็แนะนำค่ะว่าให้ทุกคนพูดคุยกันในครอบครัวให้มากขึ้น การพูดคุยเรื่องความตายจะช่วยทำให้การจัดการหลังจากที่เกิดเหตุการณ์สูญเสียแล้วเนี่ยมันเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทั้งในเชิงของความรู้สึก แล้วก็ในเชิงของเหตุผลค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีประเด็นหรือว่าอยากที่จะแชร์ประสบการณ์ในการพูดคุยเรื่องความตาย หรือในเรื่องของความกลัวตายเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างนี้เอาไว้ให้พวกเราอ่านได้เลยนะคะ